five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองคำได้มีการทิ้งตัวอย่างรุนแรงนะครับ หลังจากผลการเลือกตั้งนะครับออกมานะครับ ว่านายโดนัลด์ทรัมป์เนาะเป็นผู้ชนะนะครับ ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด โดยราคานะครับได้ลงมานะ จากจุดสูงสุดนะครับ มาต่ำสุดเนี่ยเกือบหมื่นจุดเลยทีเดียวนะครับ ประมาณ เก้าพันแปดร้อย จุดนะครับ เช้าวันนี้นะครับเปิดมานะครับมีแรงซื้อเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับผมได้มาอัปเดตรอบเฉพาะกิจให้นะครับ ก็แบ่งโซน buy เป็นสามโซนนะครับ ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ หกสิบ นะครับ ก็ต้องบอกว่าโซน แปดสิบ เจ็ดสิบ นะครับ รับไม่อยู่เนาะ แล้วก็ราคาได้ทิ้งตัวลงมานะครับ ปัจจุบันที่โซน หกสิบ นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับว่ามีตรงไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ โดยจุดที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ผมมองเป็นที่บริเวณราคานะครับ สองหกสี่ห้า นะครับ สองหกสี่ห้า ตรงนี้นะครับ จะมีเรียกว่า flip zone แล้วกันนะครับ flip zone อยู่ตรงนี้ สองหกสี่ห้า นะครับ เป็นกลุ่มก้อน cluster บริเวณตรงนี้นะครับเป็น flip zone ที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะ buy นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่พิจารณาเข้า buy ได้ เส้นแนวนอนนี้นะครับ ประมาณช่วงนี้ และสอดคล้องนะครับกับตัวของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราไปตี Fibonacci นะครับ จะมีแนวรับนะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงนี้ อยู่ที่ สองหกสี่ห้า เช่นเดียวกันนะครับ หลุดจุดนี้ไปนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็น demand นะครับ อ่า demand นะครับ ใน time frame day นะครับ จะอยู่ก้อนนี้เลยนะครับ คือ สองพันหกร้อย จนถึง สองพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ขอย้อนกลับไปที่ time frame day นิดนึง นะครับ demand zone หรือ order block ของเราเนี่ย ใน time frame day จะอยู่จุดนี้นะครับ สองพันหกร้อย นะครับ จนถึง สองพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคามาฉลับแถวบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าพิจารณาเข้า buy ครับ และจุดไหนล่ะเป็นจุดบริเวณที่น่า sell นะปัจจุบันนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ถ้าราคานะครับขึ้นมาแล้วไม่ทะลุนะครับ ประมาณสักช่วง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เนี่ยนะครับ อาจจะพิจารณาเข้า sell อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ อ่าไม่งั้นเรากลับไปดูตัวของ supply zone เนี่ย มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะครับ ก็คือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ซึ่งมันไกลมากเนาะ อ่าซึ่งจุดนี้อาจจะไม่ไม่เหมาะเนาะเออเพราะว่าค่อนข้างไกลมาก จุดแรกนะครับ ก็อาจจะมา test ที่ สองหกเจ็ดหก ถึง สอง หกแปดศูนย์ อย่างนี้นะครับ แล้วถ้าไม่ผ่านเนี่ย เราก็อาจจะตบ sell ได้ อีกจุดหนึ่งก็คือ flip zone ที่หลุดลงมาเมื่อวานนี้คือ สองหกเก้าห้า นะครับ อืม ตรงนี้คือ flip zone ของผมนะครับ สองหกเก้าห้า ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าราคาขึ้นมา test ไม่ผ่านเนี่ย ก็อาจจะพิจารณาตบ sell ได้นะครับ สอง สองโซนนี้ให้ใกล้ โซนนี้ใกล้ๆให้ไว้ก่อนนะครับ อ่า ปึ๊บ แบบนี้ อ่า ตบแบบนี้ได้ หรือขึ้นมาโซนนี้แล้วก็ย่อนะครับ ส่วนจุด buy ที่เหมาะสมนะครับ จะอยู่ตรงนี้ สองหกสี่ห้า นะครับ จุดแรก ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ มีอีกสวิงหนึ่งที่ส่งราคาขึ้นไปคือสวิงนี้นะครับ อ่า คือ สองหกสามหก นะครับ จนถึง สองหกสามเก้า นะ อ่า ปึ๊บ โอเค และจุดหนึ่งคือ สองหก นะครับ สอง นี่นะครับ สองหกสองสี่ นะ อ่า ก็ให้เผื่อไว้ก่อนนะครับ ว่าราคาเนี่ยอาจจะมา test ในกรอบนี้ได้นะ อ่า และนี่ก็คือจุดที่คิดว่าน่าจะพิจารณานะครับ เข้า sell หรือเข้า buy ได้นะครับ ในวันนี้เนาะ วันนี้กราฟอาจจะไม่สวยนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะดูด้านซ้ายเยอะนะครับ มันห่างเนาะ กราฟมันค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับ มันก็เลยทำให้การยึกยือเนาะ ขอเน้นไปที่ตัวราคาแล้วกันนะครับ ก็ ขอโทษอีกครั้งนะครับ ว่าจุดที่หน้า sell นะ อาจจะเป็น สองหกเจ็ดหก นะครับ ถึง สองหกแปดศูนย์ หลุดไปนะครับ ยอมไปก่อนนะครับ ไปเจออีกทีนึงแถว สองหกเก้าห้า นะครับ เป็นจุดหนึ่งที่หน้า sell ส่วนจุดที่หน้า buy นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ สองหกสี่ห้า นะครับ เป็นจุดแรก อีกจุดหนึ่งจะเป็น สองหกสามหก นะครับ จนถึง สองหกสามเก้า ครับ และนี่คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจเรื่องของ signal นะครับ สามารถจิ้มลิงก์ที่ใต้ description นี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ